โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอาท่อลงอีกนะผม โดยที่ผมจะลองทดลองใช้รถเกรดนะผมใช้รถเกรดลองดู นะมา ลองใช้รถเกรดดันลงเลยเนี่ยเออมันจะเป็นยังไงนะผมก็เดี๋ยวเอาเอ่อไอ้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เอารถเกรดดันลงไปเลยนะผมรถเกรดดันลงไปเลยแวบนะผมก็เอ่อเล็งดีๆนะพยายามอย่าวาง อย่าวางเอ่ออย่าวางให้ถึงพื้นเออประมาณประมาณเท่านี้เออ แวบ <laughs> เออกระจุยกระจุยถอยก่อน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 เอ้ยกระจายเลยผม วับปั๊บปั๊บปึ๊บโอเคดันอยู่ดันอยู่โอเค แวบไปกันเลยจวดเลยจวดเลยโอ้ได้แค่สองอันเองว่ะ โอ้ ถอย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 ลูกพี่ถอยถอยถอยวูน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 โอเคอันนี้อันนี้ตกลงไปโอเค ก็ได้สองอันนะผมอีกอันหนึ่งมานี่อีกอันหนึ่งมานี่เออ อีกอันหนึ่งมานี่ครับผมอีกอันหนึ่งมานี่เออปั๊บมานี่ไอเองไอ้นายไอ้นายมานี่ไอ้นาย โอ้โห ไอ้นายไปนู่นไอ้นายไอ้นายเอ้ยต่ำเรียบร้อยโอ้โหไวเหลือเกินว่ะทุกคน <laughs> ไวดีเหลือเกินว่ะแม่ดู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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อนเดี๋ยวมันจะขึ้นไม่ได้โอ้รถแรงครับผมรถรถแรงนะ แม่บู ดูมันจะขึ้นเนินชันนี้ได้ไหม โอ้โหแม่งขึ้นได้เฉย ขึ้นได้เฉยโอ้โหโคตรดีอ่ะ โอเคเราผมจะไถตัวนี้ไปนะปืนไปได้ไหมไปไม่ได้ว่ะ แม่บูขึ้นก่อนขึ้นก่อนลูกพี่ขึ้นก่อนแม่เออมันขึ้นมาอยู่มันขึ้นตามอยู่ขึ้นตามอยู่อีกโอเค มาวางลงผมวางผ่านลงนะครับโอ้รถเก๋ก็มันเหมือนกันนะเนี่ยรถเก๋ก็มันเหมือนกันนะเนี่ย วูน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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หัวมุดแล้วหัวมุดแล้วทุกคนหัวมุดแล้ว แม่วูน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 นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะทุกคน นะครับผม ก็ เออไปได้อยู่ไปได้อยู่เออดันมันไปดันมันไปดันมันไป ดันมันไปเอาผานยกขึ้นเออวูนดันมันไปดันมันไปดันไปเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ แวบนั่นแหละนั่นแหละปึ๊บวูนวูนวูน เยอะดันไปดันไปโอ้ยไม่ไปอีก แวบถอย ถอยหน่อยลูกพี่ถอยหน่อยเออนั่นแหละปั๊บวางลงปึ๊บบืนดันไป แว เอ้าทำไมมันไม่ดันให้อ๋อโอเคเรียบร้อยโอ้โห รถเก๋ก็มันเหมือนกันนะเนี่ยรถเก๋ก็มันเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะเอ่อดันไปฝั่งนู้นแล้วกันนะผมวื้อวื้อเดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องเอารถขึ้นก่อน โอเคก็เหยียบไปเลยผม <laughs> เหยียบไปเลยก่อนอันสุดท้ายก็อยู่ฝั่งนี้ครับผม มาเดี๋ยวผมก็จะดันไปเลยผมบื้นบื้นก็ไม่รู้มันจะดันไปได้หรือเปล่านะ แวบบื้อถอย โอ้โหมันดันไม่ได้แน่ดันไม่ได้แน่นอนนะผมมันต้องต้องดันไปด้านข้างก่อนนะครับ วุ้นวุ้นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถขึ้นก่อนรถขึ้นก่อนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อน เอ๋ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนอืมโอ้ตอนนี้ก็จะมืดแล้วผมโอ้โหมองไม่เห็นอีกแล้ว โอ้ โอเค แวบใช้รถเกียร์เลยผมใช้รถเกียร์ไปเลย <laughs> รู้สึกว่ารถเกียร์จะมันดีนะผมรถเกียร์จะมันดีนะ มันขับมันดีนะรถเกียร์เนี่ยเออนะผมมันเพราะว่ามันแบบว่ามันมันบู๊สะใจไงสำหรับคนที่ชอบบูบูเนาะเอ้า มันข้ามได้ไงเนี่ยเฮ้ย ว่ามัน วิ่งเร็วชิบหายเลย เออเบิร์นโอเคนะผม แล้วก็ไปดันมาตั้งแต่ฝั่งนี้โอ้เละตุ้มเป้หมดเลยครับผม <laughs> เละกว่าแมคโครอีกนะครับอือหือ มาวางลงผมวางลงปึ๊บเอา เดี๋ยวเราถอยก่อนถอยก่อนปั๊บปั๊บปั๊บอย่าให้ถึงดินนะอย่าให้ถึงพื้นดิน แม่บืนทิ้งลงทะยานสู่ฟ้าบัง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  <laughs> ได้สองอันสามอัน <laughs> ได้สามอันเลยว่ะทุกคนโอ้โหโคตรฟุกนะครับเอ้ยอีกสองอันอยู่ตรงนี้เอาอีกอันหนึ่งนี่ว่ะ แวบโอเควางลงผม แวบปาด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 ไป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 ปึ้งปึ้งไปเลย ไปเลยน้องไปเลยโอ้โหมันจะไปได้อยู่แล้วโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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 ยกขึ้นก่อนวืนวืนวืนยกขึ้นก่อน ไปดัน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 ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเอียงเอียงมันต้องเอียงเอียงว่ะทุกคน มันต้องเอียงเอียงนะมันถึงจะดันได้นะปึ๊บนี่มันต้องเอียงเอียงแบบนี้ใช่ไหมมันต้องเอียงเอียงแบบนี้ใช่ไหม ป๊าบเองถึงจะชอบไอ้น้องเข้าไปดิไอ้น้องเออนั่นแหละไอ้น้องที่ฉันต้องการ อ่าฮะเดินสุดท้ายผมเรือนสุดท้าย สุดท้ายขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนแวบวุ้นโอ้โห เดี๋ยวเราคันนี้มันลองดูก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันนะผม <laughs> เอาคันนี้มาดูกัน วู้นี่ไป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 นี่ไปแล้วของคันนี้คันนี้มันลองดูมันจะเป็นยังไงเนาะ เนี่ยมันกันนะเนี่ยมันเหมือนกันนะครับมัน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  มันใช้ได้เลยนะนะ เอ่อ ถึงจะไม่ใช้น้ำมันหมูเถอะ <laughs> มันใช้ได้ครับผม โอ้โหกว่ามันจะสตาร์ทเครื่องได้รถคันนี้นะ ว้าบืนบืน ก็ต้องอ่าอีอันนี้เสร็จแล้วอ่าวางท่อเสร็จถมเสร็จก็ต้องเอามาเอามาบดอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปย้ายรถบดมาบดด้วยนะครับผมปุ๊บปุ๊บยกขึ้นอีกวืนดันไปดันไปอือนี่ผมดันไปด้วยถมไปด้วยนะครับผม ดันไปด้วยถมไปด้วย <laughs> เอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ว้าว นโอเคแวบ ถอยผมถอยแวบ ผมจะดันไปเลยผมผมจะดันไปเลยนะปุ๊บปุ๊บเอาวางลงดิน้อง ทำไมวางลงไม่ได้อะ หรือว่าผมวางวางผ่านอยู่วะ อ๋อไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้วางไม่ได้นะเออปึ้งเรียบร้อยโอ้โห ก็มันดีนะถือว่า easy มากครับผมมันดีมันดีก็ทีนี้ก็ไถถมครับผม เอาแล้วเดี๋ยวเอาแมคโครหลบเอาแมคโครขยับออกก่อนนะครับ เออเอาเอาเอาแมคโครไถถมครับผมเอาเอ้ยไม่ไม่ใช่แมคโครไถถม เอาเอาเอารถไถไถกบเลยครับผม ก็รอคำสั่งครับผมอ๋อเอาตรงนั้นถมก่อนนะผมมา เดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผมวุ้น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 ลุยกันเลยลุยกันเลยวางแล้วครับผม บูใส่เปี้ยงไปเลยแมบ ใส่ไปเลยใส่ไปเลย นะครับผมนี่ก็ไถถมไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับผมก็ เราอาจได้เจ็ดนาทีแล้วโอเคผมไปเรื่อยๆครับผม โอ้ถอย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  ว้าโอเคแล้วก็จะดันไปเลยครับบูดันไปเลยดันไปเลย อ๋อดันถมไปแล้วผมนี้ชิวๆสบายๆครับผมโอ้โห นะครับอืมชิวสบายสบายครับผม วูแววู แวบโอเค ปึ้งวางลงโอเค โอ้ยมันดันมันเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมดูมองในรถดีกว่านะครับไปดันไปครับผมก็ดินส่วนเกินเราก็ดันออกเลยผมดินส่วนเกินนะเราก็ดันออกไปเลยนะครับ โอ้โหดูดิ โอ้กระจกก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี โอ้ตายแล้ว แม่วูนโอเควางลงปื๊บปึ้งโอเควูนแต่ผมชอบที่ขับมันนะที่ขับมันเท่ดีว่ะเออมันแบบว่าขับไม่เหมือนรถคันอื่นอ่ะโอเคครับผมเสร็จแล้วครับหลุมนี้ครับ โอเคไปออกไปครับผมออกจากตรงนี้ผมออกจากบริเวณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ไปเอ่อตรงไหนตรงนู่นครับผมแล้วผมวิ่งมาทำไมตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เราใช้แต่รถไถเลยผมใช้แต่รถไถเลยแมคโครมันบังคับยากว่ะ ไอ้แมคโครมันไม่มันนะผมแมคโครมันไม่มัน วู้ ใส่เปี้ยงมาเลยเอ่อซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่โหดครับผม ซีรีส์นี้ซีรีส์โหดนะไม่ใช่ซีรีส์เอ่อแบบว่าชิวๆนะ นะครับผมก็แต่ละซีรีส์จะไม่เหมือนกันนะผมนะครับซีรีส์นี้โหดนิดนึงครับ โอ้ เอียกโอเคไปผมปึ๊บนี่ดันไปจวด ใส่เปี้ยงมาเลยนี่ครับผมโอ้โห ใส่เปี้ยงมาเลยครับเราอัดได้กี่นาทีแล้ววะเออเดี๋ยวผม ว่าจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเออเพราะว่ามันต้องได้เอามาบดในคลิปหน้าด้วยเดี๋ยวมันจะ บดเดี๋ยวรถบดมันจะสั้นเกินไปนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เอ่อเดี๋ยวจบไว้ที่เก้านาทีก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็เดี๋ยวลงต่อๆกันให้ดูนะผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ